ร่วมด้วยจ้วยกั๋นมาทำบุญตักบาตรพร้อมเพรียงเรียงหน้า 12 เป็ง ปี๋ 68 ตรงกับวันตี้ 7 กันยายน 2568 ขอโมทนาสาธุการมา ณ โอกาสนี้
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด